สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ก็คือ ความจริง6ประการที่เราควรทราบก็คือ ประการที่1โรคอัมพาตอันเป็นผลมาจากสมองไม่ได้รับเลือดและออกซิเจนในปริมาณที่เพียงพอนั้น มันสามารถเกิดขึ้นกับคนได้ทุกเพศทุกวัย ประการที่2นะครับ เมื่อใดก็ตาม ที่คนเราตกอยู่ในภาวะอัมพาต เนื่องมาจากสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดนั้น เวลาเป็นเรื่องสำคัญ ทุกวินาทีที่ผ่านไป เซลล์สมองก็จะตายไป ยิ่งเวลาผ่านไม่มากเท่าใด มันก็จะทำให้เขาผู้นั้นมีความพิการมากขึ้น ประการที่3เราทุกคน สามารถที่จะเรียนรู้ในการวินิจฉัยว่าใครกำลังตกอยู่ในภาวะอัมพาต โดยการดูหน้า ดูปากและดูมือและแขนของเขา คนที่เป็นอัมพาตเนี่ย เวลาเราดูหน้าของเขาด้านหนึ่งมุมปากจะตก เวลาดูปากของเขา เมื่อเขาพูด คำพูดของเขาเนี่ย จะผิดปกติพูดไม่เป็นประโยค เวลาจับแขนเขายกขึ้น เวลาปล่อยมันจะตกลงด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งทั้ง3อาการที่บอกมาเป็นตัวบอกให้เราได้รับทราบว่า อัมพาตกำลังเกิดขึ้นกับเขาแล้ว สิ่งที่ท่านพึงกระทำก็คือเรียก1669ทันที ประการที่4เมื่อคนไข้คนนั้นไปถึงโรงพยาบาล สิ่งที่แพทย์จะช่วยเหลือเขาทันทีก็คือ ถ้าอัมพาตของเขา เกิดจากหลอดเลือดที่นำเลือดไปเลี้ยงสมองอุดตัน เขาก็จะให้ยาสลายลิ่มเลือด หรือให้ยา TPA ทันที ในการให้ยาดังกล่าวจะได้ผลดีภายใน3ชั่วโมงหลังจากเกิดอาการ และ ถ้าหากอัมพาตนั้น เกิดจากการมีเลือดออกภายในสมอง สิ่งที่แพทย์จะกระทำก็คือ จัดการกับต้นเหตุที่ทำให้เลือดออก ตลอดรวมไปถึงการลดความดันภายในสมองลง ประการที่5ยาให้แอสไพริน ซึ่งเป็นยาป้องกันไม่ให้เกล็ดเลือดจับตัวเป็นลิ่มเลือดเป็นอันขาด เหตุผลก็เพราะว่า คนที่เกิดเป็นอัมพาตนั้น มีคนจำนวนหนึ่งคือประมาณ 13% มีต้นเหตุมาจากเลือดออกภายในสมอง การให้แอสไพรินแก่เขา จะทำให้เลือดออกมากกว่าเดิม ประการสุดท้ายนะครับ เราทุกคน สามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดอัมพาตได้ ซึ่งกระทำได้โดยการควบคุมเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าว นั่นก็คือ ทำการควบคุมความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดสูง จัดการรักษาการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติตามที่แพทย์สั่ง ประการที่ 5 อย่าสูบบุหรี่ อย่าให้น้ำหนักเกิน อย่าให้เครียด และเมื่อท่านเป็นคนทำงานนั่งโต๊ะเป็นประจำ สิ่งที่ท่านพึงกระทำก็คือให้ลุกขึ้นยืนเดิน ทุกๆ1ชั่วโมงเป็นเวลา 1-2 นาที และประการสุดท้าย ท่านต้องออกกำลังกายทุกวัน เมื่อใดก็ตาม ที่ท่านสามารถปฏิบัติตามทั้ง 9 อย่างตามที่กล่าวมา เชื่อได้ว่า ท่านสามารถที่จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดและเป็นอัมพาตได้ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ